เลิกงานติดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีสุภาพนะครับผมเลิกงานนะ เออมืดตึ๊บเลยว่ะครับ ไปว่าได้แล้วว่ะ มืดตึ๊บครับผมทำมายามห้าโมงครึ่ง ห้าโมงแลงครึ่งมืดแล้วครับผมกรุงเทพอ่ะ บรรยากาศเลยครับผม หากบ้านง่ายมั้งเนาะเนาะ <laughs> เออ รถมอเตอร์ไซค์ก็ไปบ่ได้ครับ รถนี้ไปได้บ่แบบนี้ เออ หาที่เบียบ้านเกียก จักจักพอยี่สิบนาทีบ่เนาะบาท ถึงรถจะติด ฟ้าก็เริ่มย่านฝนตกอีกครับพี่น้องเอ้ย มันจะตกเด้อฝน ติดได้ห้ามตกฝนมืด โอ้โห บึ้นบึ้นบึ้น อย่าปิดไฟหลายตื่น <laughs> โอ้แบบนั้นจะไปกันเนาะรถมีไปบ่ได้ ฟ้าก็มืด รถก็ติดครับพี่น้องเอ้ย มันน่าเบี้ยแล้วครับผมคันแล่นเร็วรถเปลี่ยนน้ำมัน <laughs> รถติดกับซ่าครับผมอืม รถติดก็ไปเรื่อยๆขายโอ่งคือขายโอ่งครับผม <laughs> เออ ไปเออไปเลยครับผม อยากเลี้ยวก็เลี้ยวไปเลย ไปเลยเจ้า รถจะติด สวัสดีทุกคนนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเออมาเบิ่งมากดไลค์มากดแชร์ให้ บ่าวตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆเด้อครับเออช่องสร้างมาหลายปีแล้วครับผม บ่ได้รับนั้นบ่ได้เหรียญบ่ฮอด อืมเดี๋ยวนะครับผมเบิ่งโฆษณาให้เด้อครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆเด้อช่องนี้เขาจะรวยแหละครับผม <laughs> อืมช่องน้อยบ่รวยดอกครับผม เอ้ยฝากมาใส่เนาะ ย่านลูกค้าหิวข้าวอีกเนี่ยจับอะไร มึงมาทุนทิ้งกูเด้อกูยังย่านอยู่ <laughs> เออ เป็นไงพี่น้อง ติดจาวเดียวเลยครับผมแต่ สำเพ็งเยาวราชมาครับผม ใจเย็นเออใจเย็น เออ เออเด็กเลี้ยวใส่โอ้ยหลบประทัดเลยรถนี้เอ้ยจะเลี้ยวมาหาหยัง ไปบ่ได้ก็จะเลี้ยวมาไหม ถึงเวลาเลี้ยวจังเลี้ยวเลี้ยวมามั่วโอ้แล้วเขาแรงกันแต่ล้วนๆเนาะ กูรู้ว่ากูเป้าเขาคอก <laughs> เออ เด็กไกลแล้วครับผมอืม ทำมาเขาคอกนะครับน้ำเต้าก็ออกจากคอกหากิน เออหาเลี้ยงสู้ลูกสู้เมียกินสู้ลูกสู้เต้ากินเนาะ อืม หาเช้ากินค่ำครับผม หากินข้าวแลงอยู่บ้านพุ่นละเฮ็ดเอาแต่แซ่บอยากกินหยังก็ได้กิน เออมาเฮ็ดกินเอา มึงสิไปไสแท็กซี่ฮะ เบียดเหรอ โอ้ยน่าอยู่ เออ นี่จะมีครับผม ที่เก่าแล้วครับผม ที่ได้ทุกทีนะครับเนาะ <laughs> อึ๊บอึ๊บ ฝาทอก็หลายครับพี่น้อง จะขี่รถไปทางไหน นี่จะฝาทอครับเต้นมาปั๊บปั๊บปั๊บ ล่างมาเลยครับผม ล่างมาเลย ฝาทอลายพอ จะป่ามาเลย วงเวียนใหญ่แล้วครับผมพี่น้อง ไฟแดงครับ จะได้ปะ โอ้ติดแล้วครับผม ไฟแดงแล้วครับผมไปว่าได้ นานเอียด ปันยำมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์ด้วยครับเออ เอาที่ไฟแดงไม่เรียนได้ปะ ไปว่าได้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเออโอ้พระเจ้าตากครับผมพระเจ้าตากขี่ม้าอยู่นกดาบพุ่นครับผม พระเจ้าตากสินครับผม เห็นปะ ขี่ม้าอยู่ครับผมยกดาบพุ่นสู้สู้มาหน่อยผมมีถอยเลยครับนักสู้ครับเรียกนักสู้ครับผม ขอบคุณนะครับเกิดมาอยู่ใน ประเทศไทย อยู่เย็นเป็นสุขมีกินมีใช้ ทุกคน น้ำใจงามครับผมประเทศไทยครับ เกิดเป็นคนไทยเป็นน้ำใจงาม เออไปรถเอออยากไปก็ไป